นิพพาน พระอรหันต์ทุกประเภท เป็นบุคคล ประเสริฐ อัศจรรย์ จะปรากฏขึ้นในโลก แต่ละองค์ เป็นของยากลำบากมาก รองพระพุทธเจ้า ตรัสรู้ลงมา นิพพาน ขณะที่ท่านพักอยู่ในถ้ำเชียงดาว ปรากฏนิมิตต่างๆ ที่ประทับใจมากมาย หลายนิมิต แต่จะนำมาลงเท่าที่ควร คือตอนกลางคืน ยามดึกสงัด แทบทุกคืน มีเทวดามาจากเบื้องบน ชั้นต่างๆบ้าง มาจากเบื้องล่าง ที่ต่างๆบ้าง มาฟังเทศน์ท่าน คืนละ3พวกบ้าง2พวกบ้าง1พวกบ้าง ตามเวลาที่ท่านนัดให้มา และมีพระอรหันต์มาสัมโมทนียกถาธรรม เครื่องรื่นเริงกับท่านเสมอ มิได้ขาด พระอรหันต์ที่มานั้น ต่างองค์ต่างแสดงวิธีนิพพานของตน ท่าต่างๆ ให้ท่านดูบ้าง ทั้งองค์ที่มานิพพานในถ้ำนั้น และนิพพานในที่อื่นๆ ก็มาแสดงในที่นั้นบ้าง พร้อมอธิบายประกอบด้วยขณะที่แต่ละท่านแสดงวิธีนิพพานท่าต่างๆ ให้ท่านดูและฟังอย่างถึงใจ ขณะที่ฟังท่านเล่า เกิดความสลดสังเวชตน และน้อยใจว่า ตนมีวาสนาน้อย ตาหูใจก็มีอยู่อย่างท่าน แต่ไม่สามารถเป็นอย่างท่านได้ ทั้งเกิดความปีติ ทั้งเกิดความน้อยใจ เสียใจ ทั้งหัวเราะ ทั้งร้องไห้ ก็เป็นไปในเวลาเดียวกัน แต่การร้องไห้ ได้พยายามเก็บไว้ ในส่วนลึก ไม่กล้าแสดงออกอย่างเปิดเผย กลัวหมู่เพื่อนจะว่า บ้า เพราะขณะนั้น ก็เป็นบ้าอย่างลึกๆอยู่แล้ว คำสัมโมทนียกถาธรรม ที่พระอรหันต์แต่ละองค์ แสดงแก่ท่านพระอาจารย์มั่นนั้น เป็นคำจับใจ ไพเราะมาก ยากที่จะหาคำพูดในโลก มาเทียบให้เสมอเหมือนได้ แม้ผู้เขียนเอง ก็ไม่แน่ใจ ว่าจะนำมาลง ตามแบบฉบับ ของท่านแท้ได้ จึงขออภัยผู้อ่าน ไว้ด้วยความจนใจ ที่พอจับใจความได้ จากท่าน มีดังนี้ พระอรหันต์ ทุกประเภท เป็นบุคคล ประเสริฐ อัศจรรย์ทั้งแก่ตน และแก่โลก ทั้งสาม มีมนุษย์ เทวดา เป็นต้น จะปรากฏขึ้นในโลก แต่ละองค์ เป็นของยาก ลำบากมาก รองพระพุทธเจ้า ตรัสรู้ ลงมา เหมือนขุมทอง ธรรมชาติ จะผุดขึ้นท่ามกลางพระนครหลวง ของพระเจ้าจักรพรรดิ ไม่เป็นสิ่ง จะผุดขึ้นได้ อย่างง่ายดายเลย ความเป็นอยู่แห่งชีวิต ของพระอรหันต์ทั้งหลาย ก็ผิดจากความเป็นอยู่ ของโลก เพราะมีชีวิต อันสดชื่นด้วยธรรม แม้ร่างกายจะเป็นสมมุติ เหมือนโลกโลกทั่วทั่วไป แต่ใจ ผู้ครองร่างเป็นของบริสุทธิ์ จึงทำให้ทุกส่วนในร่างกายสดชื่นไปตามท่าน ก็เป็นผู้หนึ่งในจำนวนพระอรหันต์ทั้งหลาย ที่ได้ทำความพยายาม กลั่นกรอง เชื้อแห่งภพออกจากใจจนหมดสิ้นไป ได้กลายเป็นบุคคล ไม่มีภพชาติ ขึ้นมาที่ใจ ให้โลกได้กราบไหว้บูชา เป็นขวัญตา ขวัญใจ อีกองค์หนึ่ง พวกเราจึงได้มาเยี่ยมแสดงความยินดี เพราะไม่มีบ่อยครั้งนัก ที่บุคคลประเภทนี้จะอุบัติ เนื่องจากเป็นความอุบัติยาก ทั้งที่ใครก็อยากเป็น แต่ความอยากทำไม่อำนวย ดังนั้น โลกแม้จะเกิดมาในท่ามกลาง ที่พึ่งมีพ่อแม่ ญาติวงศ์เป็นต้น ก็ตาม แต่ที่พึ่งเพื่อเกาะเพื่อยึดทางใจ อันเป็นที่พึ่งสำคัญนั้น โลกยังไม่ค่อยมีกันเลย สัตว์โลกเกิดมาอย่างเคว้งคว้าง ท่วงตนอยู่เปล่าๆ มีจำนวนมากต่อมาก เหลือหู เหลือตา จะพรรณนานับอ่านได้ พระอรหันต์อุบัติตรัสรู้ขึ้น แต่ละองค์จึงเป็นของอัศจรรย์ และทำประโยชน์แก่โลกทั้งสามได้มาก ท่านเองก็ปรากฏว่าทำประโยชน์แก่มนุษย์ เทวดา อินทร์ พรหม ได้อย่างกว้างขวางมากมาย เพราะท่านบรรลุถึงความบริสุทธิ์ และแตกฉานทางภาษาใจ ซึ่งเป็นภาษาสำคัญกว่าภาษา ใดๆในโลกทั้งสาม พระพุทธเจ้า ทุกพระองค์ และพระอรหันต์ บางประเภท ต้องใช้ภาษาใจช่วย ทำประโยชน์ แก่โลกเพราะภาษาใจ เป็นภาษากลาง ของสัตว์โลก ผู้มีวิญญาณรับรู้ การสั่งสอนสัตว์ โลกประเภทกายทิพย์ กายที่ไม่ปรากฏด้วยตาเนื้อ ต้องใช้ภาษาใจ ล้วนๆ ติดต่อและแสดงอรรถธรรม ผู้รู้ ภาษาใจด้วยกัน ย่อมเข้าใจได้ง่าย และได้รับประโยชน์รวดเร็ว กว่าธรรมดา อยู่มาก ดังนี้ พอจบสัมโมทนียกถาธรรมแล้ว ก็แสดงวิธี นิพพาน ท่าต่างๆให้ท่านดู แทบทุกองค์ ในบรรดาพระอรหันต์ ซึ่งมาเยี่ยมท่าน ที่แสดงธรรม เครื่องลื่นเริง และ แสดงท่านิพพานให้ดู บางองค์ ก็แสดงท่านั่งขัดสมาธิ นิพพาน บางองค์ก็แสดงท่า สีหไสยาสน์ คือ นอนตะแคงข้างขวา นิพพาน บางองค์ก็แสดงท่ายืน อยู่กลางทาง จงกรม นิพพาน บางองค์ ก็แสดงท่าเดินจงกรม นิพพาน ในท่าต่างๆกัน ที่แสดงท่านั่งกับท่านอน สีหไสยาสน์นิพพาน มากกว่าท่าอื่นๆ ที่แสดงท่ายืนนิพพาน และ ท่าเดินจงกรมนิพพาน มีน้อยมาก องค์ที่แสดงท่านั่ง และท่านอนนิพพาน ก็แสดงให้เห็นชัด ไปตลอดสาย จนถึงอวสานสุดท้าย พอสิ้นวาระ ของการแสดงท่าแล้ว องค์นั้นนิพพาน ก็ล้มพลอย ลงไปราวกับปุยนุ่น ร่างกายทุกส่วน ก็หยุดทำงาน และนิ่งแน่ว ไปเลย องค์ที่แสดง ท่านอนสีหไสยาสน์ นิพพาน ท่านว่า สังเกตได้ยาก มองเห็นลมหายใจ เพียงขณะเริ่มแรก แสดงท่าเท่านั้น จากนั้น ไปลมละเอียด อวัยวะทุกส่วน ไม่กระดุกกระดิกเลย มีแต่ท่าอันสงบ เหมือนคนนอนหลับ จากนั้น ก็เงียบไปเลย องค์แสดงท่า ยืนนิพพาน ก็ยืนในลักษณะรำพึง เอามือขวา ทับมือซ้าย ตั้งกายตรง ตาทอดลงพอประมาณ ตาทั้งสอง หลับสนิท มีอาการลำพึง อยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็ค่อยๆล้มแบบย่อตัวลงนั่งกอง อยู่กับพื้น แล้วค่อยๆ ล้มจากท่านั่งลงไป นอนกับพื้น อย่างเบาๆ ราวกับสำลี ส่วนองค์ที่แสดงท่าเดินจงกรม นิพพาน ก็เดินกลับไปกลับมา ราว 6-7 รอบ แล้วก็ค่อยๆ ล้ม พลอยลงไปนอนอยู่กับพื้น อย่างเบาๆ แล้วก็แน่นิ่งไปเลย เช่นเดียวกัน ทุกๆองค์ ที่แสดงวิธีนิพพาน ในท่าต่างๆกันนั้น มาแสดงต่อหน้าท่าน โดยห่างกันประมาณวา หรือวาเศษเท่านั้น ทำให้มองเห็นได้ อย่างชัดเจน และ ประจักษ์ใจตลอดมา ฟังแล้ว อดน้ำตาร่วงไม่ได้ ต้องหันหน้าเข้าฝา ทันทีที่รู้สึก มีอาการแปลก เกิดขึ้น ในขณะนั้น มิฉะนั้น ก็จะปล่อยอะไรออกมา ทำให้เกิดเรื่องใหญ่ และอาจเป็นประวัติต่อท้ายท่าน ไปอีกก็ได้ บรรดาพระอรหันต์ ที่มาแสดงวิธีนิพพาน ท่าต่างๆ ให้ท่านดูนั้น แสดงด้วยท่าอันสงบเสงี่ยม งามตามาก ไม่มีอาการกระวนกระวาย ส่ายแส่ เหมือนโลกทั่วทั่วไปเลย ฟังท่าไหน ก็ล้วนเป็นท่า ที่ให้เกิดความสลดสังเวช เหมือนจะอดกลั้นน้ำตาไว้ได้ ทุกท่าไป เพราะบุคคล อัศจรรย์ นิพพานลาโลกสมมุติ ที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย ยุ่งเหยิง นานาประการ จะไม่ให้อัศจรรย์อย่างไร ใครก็ใคร เถิด มาลงได้ประสบอย่างนั้น เข้าบ้าง เข้าใจว่าต้องมีความรู้สึก อย่างเดียวกัน จะทนเป็นใจไม้ ไส้ระกำอยู่ ไม่ได้แน่นอน ที่ถ้ำเชียงดาว มีพระอรหันต์มานิพพาน3 องค์ 2 องค์นอนนิพพาน แต่อีกองค์หนึ่ง เดินจงกรมนิพพาน และแสดงท่า นิพพานให้ท่านดู ต่อหน้าต่อตา และ ทุกองค์ที่ นิพพานในท่าต่างๆ ได้อธิบายเหตุประกอบ ให้ท่านทราบอย่างละเอียด ก่อนจะทำพิธีนิพพาน ที่แสดงท่ายืนนิพพาน และ ท่าเดินจงกรมนิพพาน มีไม่กี่รูป ส่วนท่านั่งกับท่านอนมีมาก และท่านอน มีมากกว่าท่าอื่นๆ ท่านพิจารณา ทราบว่าพระอรหันต์มานิพพานที่เมืองไทยเราหลายองค์ เท่าที่จำได้ มีดังนี้ นิพพานที่ถ้ำเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ 3 องค์ นิพพานที่หลังเขาวงพระจันทร์ 1 องค์ นิพพานที่ถ้ำตะโก วัด จังหวัดลพบุรี 1 องค์ นิพพานที่เขาใหญ่ จังหวัดนครนายก 1 องค์ นิพพานที่วัดธาตุหลวง อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง 1 องค์ ที่จำไม่ได้ ก็ยังมี จึงขออภัยไว้ด้วยคำว่า นิพพาน เป็นศัพท์ใช้เฉพาะพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันต์ทั้งหลาย ที่สิ้นกิเลสและภพชาติในใจแล้ว โดยเฉพาะ มิได้ใช้ทั่วไปกับสัตว์โลก ผู้ยังมีกิเลสทั้งหลาย เพราะ พวกหลังนี้ยังเป็นผู้สั่งสมภพชาติอยู่ภายในอย่างสมบูรณ์ จึงไม่มีอะไร จะควรเรียกว่า นิพพานได้ในทางสมมุติ พอตายจากนี้ก็ไปเกิดที่นั่น ตายจากที่นั่นก็ไปเกิดที่โน่น ตายจากคนไปเกิดเป็นสัตว์ ถ้าประมาณในมนุษยชาติ ไม่พยายามสร้างความดี ไว้ส่งเสริมต่อเติมในภพชาติต่อไป การเป็นสัตว์ก็มีหลากหลายชนิดไม่แน่นอน เพราะ ทางที่จะให้เกิดเป็นสัตว์มีมากกว่าทางจะให้เกิดเป็นมนุษย์ เทวดา อินทร์ พรหม อันเป็นภูมิสูงเป็นไหนไหน เนื่องจากจิตใจชอบทำกรรมชั่ว อันเป็นทางให้ไปเกิดเป็นสัตว์ชนิดต่างๆได้มากกว่าทางดี ดังนั้น สัตว์ชนิดต่างๆ จึงมีมากกว่ามนุษย์ และ เทพพรหม แต่จะเป็นสัตว์ชนิดใด และมนุษย์ เทพพรหมประเภทใด ก็ล้วนมีสิ่งเกาะเกี่ยว เหนี่ยวรั้ง พาให้ต่อต้น ต่อแขนง เป็นภพชาติ สืบไป ไม่มีทางดับสนิทได้ จึงไม่เรียกว่า นิพพาน ส่วนท่านนี้ที่สิ้นกิเลส ภายในใจโดยสิ้นเชิงแล้ว เป็นความดับสนิท อยู่ตลอดเวลา ทั้งที่ขันธ์ ยังครองตัวอยู่ ท่านเหล่านี้ แล เป็นผู้ควรได้รับคำว่า นิพพาน โดยเฉพาะ ไม่มีทางเป็นอย่างอื่น เพราะหมดทางเกี่ยวเกาะวกเวียน ขณะจะนิพพาน ก็มิได้มีความกังวลห่วงใยกับสิ่งใดๆ กระทั่งขันธ์ที่กำลังจะแตกสลายในขณะนั้นอยู่แล้ว ทั้งนี้ เพราะใจท่าน หมดคำว่าห่วง ว่าหวง ทั้งภายนอกภายใน ทั้งใกล้ทั้งไกล โดยตลอดทั่วถึงขณะจะลาโลก แห่งขันธ์ ก็ลากันแบบดับสนิท ไม่มีความสะทกสะท้านหวั่นไหว ทั้งมิได้คิดว่าจะไปอยู่โลกนั้น จะมาอยู่โลกนี้ จะไปเสวยผลดีอย่างนั้น จะมาเสวยผลชั่วอย่างนี้ อันเป็นการทำใจ ให้กระเพื่อมขุ่นมัว แต่เป็นความคงที่ และพอตัวโดยสมบูรณ์ ของจิตดวง วิมุตติหลุดพ้น แล้ว มิได้คอยรับส่วน ได้ส่วนเสียของสมมุติ ขันธ์เป็นต้นแต่อย่างใด เป็นผู้ปราศจากกาลสถานที่ ไม่มีสมมุติ แม้ปรมาณูเข้าไปเกี่ยวข้องกับใจ ดวงบริสุทธิ์ล้วนๆแล้ว นี่แล ท่านเรียนว่า นิพพานของท่านผู้สิ้นความกังวล หม่นหมอง ขณะครองขันธ์อยู่ ก็มิได้โศกเศร้า ขณะวิโยคพลัดพรากจากไป ก็มิได้เสียใจ เคยเป็นอยู่อย่างไร ก็เป็นไปอย่างนั้น ฉะนั้น คำว่านิพพาน จึงเป็นคำพิเศษ สำหรับผู้เป็นบุคคลพิเศษ จะครองโดยเฉพาะ ไม่มีผู้ใด จะกล้าเข้ายึดครองได้ ถ้าไม่ทำใจ ให้บริสุทธิ์โดยสิ้นเชิงก่อน ไม่เหมือนสมบัติอื่น ซึ่งอาจมีเจ้าอำนาจ เข้ายึดครอง ได้ ทั้งที่เจ้าของไม่ยินยอม เช่น เรือกสวน ไร่นา เป็นต้น ใครอยากเป็นเจ้าของ เข้ายึดครอง ก็พยายามสร้างเอาเอง รอนั่งเซ็น นอนเซ็นเอาเฉยๆ คงไม่มีหวังตลอดกาล ท่าน อาจารย์มั่น ซึ่งเป็นเจ้าของประวัติ ที่ได้รับยกย่อง ชมเชย และเลื่อมใสจากหมู่ชน แทบทั่วประเทศเขตแดน และได้รับธรรมเครื่องรื่นเริง จากพระอรหันต์ทั้งหลาย ก็เพราะท่านเชื่อ ธรรม ธรรมจริง จึงได้พบเห็นแต่ของจริง ของปลอมไม่มีในใจท่าน แม้ชีวิตร่างกาย จะเป็นของจอมปลอม หลอกลวงตามธรรมชาติของมัน ท่าน ก็ปลดปล่อยไว้ ตามเรื่อง มิได้ยึดถือ แบกหาม ไปด้วย สิ่งที่เป็นท่าน อย่างจริง ไม่แปรผัน ก็คือธรรมของจริงที่เห็นแล้ว ธรรมนั้นจริง อยู่ตลอดเวลา ไม่มีอดีต อนาคต เข้าไปทำลายได้ เหมือนสิ่งทั้งปวง ที่ถูกทำลาย ด้วยกาลของมันเอง ตลอดมา